และในที่สุดครับ 12 พฤศจิกายน ขีดเส้นใต้ นี่คือมูลค่าตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือโดยเฉพาะบิทคอยน์ทะลุ 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐทำลายสถิติตอนสมัยที่พีคสุดๆ ตอนโควิด-19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทันทีที่เปิดตลาดการซื้อขายเงินบิทคอยน์ในตลาดเอเชียสำหรับเช้าวันนี้ 12 พฤศจิกายนนั้น ทุกสำนักข่าวรายงานกันเลยนะครับว่าโอ้โหสถิติมีไว้ทำลายจริงๆ นี่เป็นประโยคที่คลาสสิกและอยู่คู่กับโลกใบนี้ครับ 85,599 ดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าใครลงทุนบิทคอยน์ณขณะนี้ 1 บิทคอยน์เอา 35 คูณนะช่วงนี้บาทอ่อนเนี่ย3 ล้านบาทขึ้น และนี่เป็นสถิติที่เกิดขึ้นใน 12 พฤศจิกายนนะครับ แต่สิ่งที่กำลังจะบอกไปก็คือว่ามันเหลือเชื่อครับว่านับตั้งแต่ตอนที่เกิดโควิด-19 เมื่อปี 2019 จนกระทั่งมาถึงขณะนี้ปี 2024 รวมไปประมาณร่วม 5 ปีเต็มๆนะครับ กลายเป็นว่าท่านผู้ชมจำได้ไหม ราคาของเงินบิทคอยน์เมื่อปี 2019 ในขณะนั้นเนี่ยนะครับขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ และส่งผลให้ขนาดของมูลค่าของเงินสกุลบิทคอยน์หรือว่า Market Size เนี่ยนะครับหรือ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยนะฮะตอนนั้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงปี 2019 ครั้งนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะกลับกลายเป็นว่าเหลือเชื่อจริงๆครับ เพราะว่าในที่สุดเนี่ย มูลค่าของตลาดเงินบิทคอยน์ขึ้นแตะสูงกว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะราคามันส่งขึ้นไปแตะ 89,599 ดอลลาร์สหรัฐ สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และนั่นก็หมายความว่า 3 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ Market Cap หรือมูลค่าของเงินบิทคอยน์ตลาดทั่วโลกตอนนี้เกินกว่า 105 ล้านล้านบาทเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงที่เกิดโควิด-19 2019 ยังไม่เท่าไหร่ เพราะ 2020 นี่มันระบาดหนักถูกไหมฮะ ช่วงนั้นที่ผมรายงานไปเมื่อวานที่ผมเอาสถิติ 15 ปีของเงินบิทคอยน์มาเล่าให้ฟังกลับมาดูนิดนึง ปรากฏว่าในปี 2020 เนี่ยนะครับ เป็นปีที่มีผลตอบแทนของเงินบิทคอยน์สูงสุดถึง 301% ถ้านับในช่วงโควิดนะฮะ 2019 เนี่ย ตอนนั้นเกิดโควิดปลายๆ ปีนั้นลงทุนก็กำไรของบิทคอยน์เนี่ย 95% พอ 2020 ทีนี้โควิดระบาดแรงทั่วโลกเลยนะฮะ ปรากฏว่าไล่ซื้อเงินบิทคอยน์เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่แห่ลงทุนในดิจิทัลไว้ก่อนเนี่ย ทั้งปี 2020 เนี่ยพุ่ง 301% พอมา 2021 ก็ยังทรงๆอยู่นะฮะ แต่ว่าขึ้นแค่ 66% พอมา 2022 นะครับ เริ่มผ่อนคลาย ก็เกิดสภาวะที่เรียกว่า 4 ปีปั๊บทำราคาตกหายไป 65% เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ย 1920 2122 เนี่ย มีปี 2020 ที่เงินบิทคอยน์ให้ผลตอบแทนสูงถึง 301% ดังนั้นพอถึงจุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยขนาดของมูลค่าเงินบิทคอยน์ซึ่งเป็นสกุลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลของคริปโตเคอเรนซีกว่าพันสกุลเนี่ยนะครับก็ยังคงทำสถิติสูงสุดกันต่อไปนะครับและก็เหลือเชื่ออย่างมากๆทำให้ผมคำนวณใหม่เลยนะฮะ15 ปีของการดูว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของเงินบิทคอยน์เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจนถึงขณะนี้นะครับ 1 มกราคมถึง 12 พฤศจิกายนนั้น เงินบิทคอยน์พุ่งไปแล้ว 140.5% วันใส่ตัวเลขเข้าไปใหม่ทั้งหมดคำนวณเสร็จปรากฏว่าถ้านับถึงเมื่อวานนะ ถ้าเอาแค่เฉพาะเมื่อวานนะครับ 11 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยนะครับลงทุนบิทคอยน์15 ปีผ่านมาเฉลี่ยได้ปีละ 1,274% 1,274% นะครับแต่ในขณะที่พอนับวันนี้เข้าไปก็จะเป็น1,271% ถ้านับถึงเมื่อวานแต่ถ้านับถึงวันนี้จะเป็น 1,274% ต่อปีในช่วง 15 ปีผ่านมาเห็นไหมฮะนี่แหละครับก็คือกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังประเมินกันนะครับว่าที่สุดแล้วราคาของบิทคอยน์จะไปได้ไกลกว่านี้หรือไม่แต่ตอนนี้ขนาดของมูลค่าตลาดเงินบิทคอยน์ ฉุด ไม่อยู่แล้วครับรั้งไม่ไหวแล้วครับนะฮะและมันจะกลายเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่กลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งหรือไม่เรื่องนี้น่าตามกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับตั้งคำถามไปแล้วครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์นั้น มีผลกระทบหรือไม่กระทบเศรษฐกิจไทยถ้าใครคิดว่ากระทบพิมพ์กระทบถ้าใครคิดว่าไม่กระทบพิมพ์ไม่กระทบแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ